แดเนียล วิลเลียม ยกไฟต์ชิงแชมป์โลกกับซุปเปอร์เล็กเป็นบทเรียนชั้นยอดในสังเวียนการต่อสู้ ก่อนรับชมคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ จบลงไปเรียบร้อยสำหรับศึก ONE Fight Night แปด ซุปเปอร์เล็ก วี เอส แดเนียล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา พร้อมกับความผิดหวังของมินิที แดเนียล วิลเลียม ที่พลาดท่าแพ้น็อกให้กับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ชวดโอกาสกระชากเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทมาครอง แต่สำหรับนักสู้หนุ่ม ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นบทเรียนชั้นดีสำหรับการต่อสู้ แม้จะเสียใจที่ต้องเสียสถิติแพ้เป็นครั้งที่สองใน ONE แต่อย่างน้อยเขาก็ดีใจที่กล้าเปิดรับความท้าทายที่อยู่ตรงหน้าอย่างกล้าหาญ ตั้งแต่ที่ได้รู้ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์เข้ามาเสียบแทนรถถังจิตรเมืองนนท์ที่บาดเจ็บและต้องถอนตัวกระทันหัน แดเนียลก็รู้สึกเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ซึ่งอาจเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เขาต้องมายืนอยู่จุดนี้ ถึงแม้แดเนียลจะรู้ตัวดีว่าเขานั้นเสียเปรียบแชมป์โลกชาวไทยอยู่หลายด้าน และมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่แข่งขันก็ได้ แต่เมื่อโอกาสลอยมาอยู่ตรงหน้าแล้ว เขาก็ไม่อาจปฏิเสธมันได้ และพร้อมทำเต็มที่ในการขึ้นชกกับนักสู้ที่เขาชื่นชอบ และติดตามมาตลอดอย่างซุปเปอร์เล็ก ผมขึ้นชกในไฟต์นี้กับนักกีฬาชื่อดังที่สุดในวงการในรุ่นน้ำหนักที่หนักกว่า ทั้งที่ผมไม่จำเป็นต้องตอบตกลง เพราะรู้ล่วงหน้าแค่ไม่กี่วัน ก่อนหน้านี้ผมเป็นแฟนตัวยงของซุปเปอร์เล็ก ผมเคยพูดติดตลกว่าผมจะขึ้นชกกับเขา แม้ตอนนั้นจะพูดขำๆ แต่ลึกๆในใจก็แอบหวังให้มันเกิดขึ้นจริงๆ และผมก็ได้ในสิ่งที่ต้องการ ผมรู้ดีถึงความเสี่ยงและข้อเสียเปรียบที่ต้องเจอ แต่ผมก็เห็นว่านี่คือโอกาสที่จะสร้างปรากฏการณ์ในวงการศิลปะการต่อสู้ ถ้าหากผมสามารถแย่งเข็มขัดของเขา ผมให้กำลังใจตัวเองและรู้สึกดี พร้อมกับสร้างความเชื่อมั่นว่าผมทำมันได้ แต่แล้วความผิดหวังก็วิ่งใส่มินิทีแบบเต็มๆ เมื่อถูกซุปเปอร์เล็กบรรเลงเพลงทั้งแข้งและเข่า ใส่ไม่ยั้งจนส่งมินิทีลงไปกองกับพื้นได้ในยกที่สาม โดนน็อกเอาท์อย่างเจ็บแสบ เหมือนผมถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่ความเป็นจริงที่ตามมาคือความผิดหวัง ผมคิดว่าผมตามหลังคู่ชกเพียงไม่กี่ก้าว แต่ผมก็โดนเตะเข้าที่ศีรษะอย่างจังในยกที่สาม ตามด้วยเข่าและหมัดที่ประเคนเข้าใส่จนน็อก มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยครับ ผมยังคงมีเป้าหมายเดิม คือการเป็นแชมป์โลกสามประเภท ในรุ่นน้ำหนักของผม และผมจะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างแสนสาหัส ไม่บอกก็รู้ว่าคุณต้องฝ่าฟันเส้นทางอันหฤโหดขนาดไหน กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ ผมจะทุ่มเทให้กับเป้าหมายนี้ต่อไป ตราบที่ยังมีชีวิต แข็งแกร่ง กระหายชัยชนะ และยังสู้ไหว กีฬาต่อสู้เป็นกิจกรรมสุดยอดที่ทำให้ผมรู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างเต็มที่ในช่วงเวลานี้ ผมรู้ดีว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน แต่ผมจะยังลุยต่อไป ก็ฝากแฟนมวยร่วมส่งกำลังใจให้แดเนียลทำตามฝันของเขาให้สำเร็จด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยกสองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ